สวัสดีครับผม ช่วงนี้มาชมเจ้าโชคดีนะครับผม เจ้าโชคดีเข้ามาเขาบ่าวต๋อยก็จะเอาให้กินอย่างนี้ทุกวันนะพ่อแม่พี่น้องนะ ปกติแล้ว ตัวนี้ก็จะมีเรื่อยๆนะครับแต่เขากินหมดนะครับวันนี้ ก็เอาให้เขากินใหม่อีกพ่อแม่พี่น้อง เอ้าทำไมเหลือสิบสองล่ะ พี่บุญล้อมขอบคุณนะคะ นะครับ ที่เมตตาน้อง สาวบ่าวต๋อยค่านะครับผม น้องการ์ตูนมาสักทีแอดพี่ล้อม รอนานเลยครับเออเออมามามาพอไปน้องนะ มาดูเจ้าโชคกินกินข้าวก่อนนะพอไปน้องนะกินข้าวก่อน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รักและเมตตาเจ้าโชคดีนะครับผม โชคดีน่ารักนอนกินอาหารด้วยนะครับ คุณวรันการนะครับ เออเขาจะนอนพับเพียบแบบนี้แหละครับผมกินข้าวกินอาหารเขากินแบบอร่อยอร่อยเลยนะพ่อพี่น้องนะเสียงเขากรอบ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  การ์ตูนนะครับการ์ตูนรอพี่รอพี่นะครับการ์ตูน ไปกดไลค์สาววันหรือยังคะเออสาววันก็ไลค์อยู่เด้อพ่อแม่น้องเด้อ ไปดูคลิปให้ด้วย มาสักทีพี่ลอมนะครับผม พี่บุญล้อมขอบคุณนะคะที่เมตตาน้องสาวบ่าวต๋อย ช่วยกันดัน สามร้อยไลค์ครับเออช่วยกันดันสามร้อยไลค์ด้วยเด้อไลค์นี้พ่อแม่น้องนะครับ อืม มาดูเจ้าโชคกิน อาหารนะครับกินอาหารเม็ดรอบดึกเด้อพ่อแม่น้องเด้อรอบดึก นอนกินสบายใจเลยครับเออเขานอนกินสบายใจคุณแอปเปิลคุณแอปเปิล คนหล่อสวัสดีครับอ่า แข้งเทางอยครับผมเอามามา ถ้าเสียงดังไม่ได้เด้อ คนหล่อคนคนหล่อเสียงดังเขาจะตกใจเลย ตกใจเขาจะเขินเขาจะไม่กินต่อนะ ดูเขาสำรวจดูเขาสำรวจพ่อแม่พี่น้องดูเขาสำรวจ เขาจะอยู่กับยายซ้าย มาดูเขาส่ง มีคน มี เอฟ ซี ใจดีส่งอะไรมาให้เเจ้าโชคดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาเขานอนโอ้ย เขานอนแอ่งแมงอยู่แบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะ แล้วบ่าวต๋อยมาแกะกล่องให้ดูนะครับผมว่ามีเขา นั่น เข้ามา มีคนส่งอะไรมาให้เจ้าโชคดีพ่อพี่น้อง ให้เขากินอาหารไปก่อนนะครับมีคนส่งมา สองกล่องนะครับผมพ่อน้องแกะดูเลยนะครับผมว่ามีอะไร นี่นะครับทำคลิปไปด้วยนะครับผม แต่เจ้าโชคก็กินไปเรื่อยๆนะครับเจ้าโชคก็กิน กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย แต่เราก็มาแกะกล่องก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เอานะครับมาแกะกล่องมีผู้ใจบุญนะครับส่งมาให้เจ้าโชคดีนะครับมีอะไรบ้างครับผมมาดูกันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ ส่งมาจาก คุณทองหล่อนะครับผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับมีอะไรบ้าง โอ้เป็นกระดูกครับเป็นกระดูก กระดูก คล้ายเป็นช็อกโกแลตนะครับ ตาอ่านไม่เห็นเลยเด้อพ่อแม่น้องนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอาหารแท่งนะครับผม อาหารแท่ง นี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นอาหารแท่งเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ เป็นอาหารแท่งนะครับ นี่ครับผม ส่งมาในมือเจ้าโชคดีนะครับ แล้วก็เป็นอาหารนี่ด้วยนะครับผมเป็นอาหารเม็ดด้วยนะครับผม มาจากคุณทองหล่อนะครับบางบัวทอง นี่นี่ แป๊บนึง เนี่ยเขาอยากกินชอบชอบชอบ เขาชอบหรือเปล่าเขากินแต่อาหารเม็ดเนี่ย เดี๋ยวให้เขาชิมก่อน ชอบ ไม่สนใจเลย เขามัวแต่กินอาหารเม็ดเขา ชอบชอบ เขา เขาติดใจแต่อาหารเม็ดอยู่นะครับผมเขายังไม่ลองชิม เมื่อกี้นี่ครับผมอันนี้ของคุณพรหมเทพนะครับผมขอบคุณครับผมที่ส่งมาให้เจ้าโชคดีนะครับผม คุณพรหมเทพ อันนี้ผู้ส่งมีแต่คน คน กาพูนนะครับคุณกาพูน K A K A O นะครับ ไม่รู้อ่านอะไรแล้วก็ P U N นะครับผม แล้วก็เบอร์โทรนะครับผม
น้องไพ่คือกันเด้อ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะครับขอเวลา เจ้าโชคก็กิน กินอาหารเม็ดไปอยู่นะครับ มีตัวนี้นะครับผม คนกาพูนคนกาฟูนนะครับคนกาฟูน ตัวนี้นะครับผมเป็นอาหารเม็ดนะครับผม แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวนะครับเวลาอาบน้ำแล้วก็มีแชมพูนะครับ ไล่เห็บไล่หมัดด้วยนะครับผมเป็นแชมพูล้างน้องหมานะครับ มีสองกล่องนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่ เมตตาส่งมาให้เจ้าโชคดีนะครับผมขอบคุณครับ เขาก็กินอิ่มแล้วนะครับผม ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ